ครับ นาลิไม่นา
กา
นา นา
ดา
ลี สั้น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 ๆนา
ดา
ไม่เอาไม่เอาพูดช้าๆพูดดีนา
ดา
นาลีกา
กะ
นาลีกาค่ะ
ดาฮะ
อันนี้อะไรดิน
ดิม
สอ
อ๋อ
ไม้
ไม้
บรร
ทาน
ทัด
ฮะ
แล้วอันนี้ใครทำคะอันนี้ใครวาด อธิบายนะคะ
ดีฮะ
จีไหนจีวาดรูปไหนคะ
ดูนี่
โชว์สิอันนี้ นี่การบ้านวีจิใช่ไหมคะวันนี้
ว่าดีฮะ
เป็นบ้านจีเหรอคะจีต้องส่งคุณครูไหนคะ วันพรุ่งนี้ป่ะคะ
อืม